ผู้ชมครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะฮะจันทร์ที่ 13 ตุลาคม เป็นวันนวมินทรมหาราชนะครับท่านผู้ชมฮะและถ้าย้อนกลับไปครับเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับท่านผู้ชมสถาบันราชประชาสมาสัยและชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับเขาได้ทำพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งวางพวงมาลาเพื่อเทิดพระเกียรติพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนด้วยนะครับร่วมกิจกรรมในวันที่ 13 ตุลาคมเวลา 6 โมงเย็นที่สถาบันราชประชาสมาสัยอยู่ที่พระประแดงฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายที่สมุทรปราการนะครับเดี๋ยวมีภาพบรรยากาศมาให้ได้ดูกันครับ
แพทย์หญิงสราญจิตวิมูลชาตินะคะ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถาบันราชประชาสมาสัยและคณะผู้บริหารสถาบันราชประชาสมาสัยนะคะ ในวันที่ 13 ตุลาคมนะคะ พวกเรา ชาวสถาบันราชประชาสมาสัยนะคะ ได้จัดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งเราก็ได้จัดกิจกรรมในทุกปีนะคะ เพื่อรำลึกถึงนะคะพระมหากรุณาธิคุณของทุกท่านก็จะเชิญชวนให้ทุกท่านในทุกวันที่ 13 ตุลาคมก็ น้อมรำลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณนะคะกันค่ะ
ณครั้งหนึ่ง แดนสยาม เคยลาม โรค เงาทุกโศกครอบคุมไป ในทุกที่ เรือนระบาดบ่อนทำลายประชาชี สุขเสรีที่มีหาย มาลาย ลาเบิง
ผู้ชมฮะคือถ้าเราพูดถึงสถาบันราชประชาสมาสัยเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปี 50-60 ปีก่อนนะฮะเพราะว่าจะมีผู้ป่วยโรคเรื้อนนะครับท่านผู้ชมฮะทีนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเสด็จไปนะฮะแล้วก็ทรงช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเรื้อนและก่อตั้งเป็นเนี่ยแหละฮะโรงพยาบาลหรือว่าในปัจจุบันคือสถาบันราชประชาสมาสัยและคนตั้งแต่ยุคนู้นนะครับท่านผู้ชมฮะ ท่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเพราะฉะนั้นวันนวมินทรมหาราชเนี่ย นะฮะคนในชุมชนก็จะพร้อมใจกันที่จะมาระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะครับวันนี้มาพูดคุยกันนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขารวมตัวกันเพื่อทำดีตอบแทนพระองค์ท่านตอบแทนประเทศไทยนะครับในชื่อว่าชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนวันนี้มากันหลายท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับประธานชมรมนะฮะคือคุณประเทืองแซ่เอียะ
ครับ
นะฮะประธานชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยพ่อนะครับแล้วก็วันนี้มาพร้อมกับสมาชิกของชมรมด้วยอยู่ที่ไหนนะฮะชมรม
อยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
หมายถึงว่าเป็นคนอยู่ในพื้นที่ถูกไหมฮะเป็นคนในพื้นที่
ใช่ค่ะ
อืม
พระประแดงฝั่งปู่เจ้าเนาะ
อยู่ฝั่งปู่เจ้าอาจจะสถาบันราชประชาเนี่ยจะมีพื้นที่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม อ่า
ค่ะ คืออันเนี้ยเป็น ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงไปก่อตั้ง
ครับ
สถาบันนี้ขึ้นมาเพื่อดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อนที่แต่เมื่อก่อนนี้ลำบากมากไม่มีการรักษา
อืม โอ้
ตั้งแต่ท่านไป ตั้งแต่วันที่ท่านทรงดำเนินไปที่สถานที่นี้
ครับ
ทำให้พวกผู้ป่วยโรคเรื้อนเนี่ยได้มีชีวิตกลับฟื้นขึ้นมาในได้รับการรักษาได้รับการยอมรับในสังคมค่ะ
ครับ นี้ฮะวันนี้ที่มาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใครทันในสมัยที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินที่นั่นบ้างฮะ มีใครทันไหมฮะ
ไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีแล้ว
ค่ะ
อืม
แสดงว่าตอนภาพที่เราเห็นในทีวีเมื่อสักครู่นี้กี่สิบปีฮะ
มี มีมี มีครับมีอยู่คนหนึ่ง
พ่อทันไหมพ่อทันไหมอ่ะ
พี่สำเริงพี่สำเริง
แล้ว
พี่สำเริงอ
อ๋อพี่สำเริง
ครับครับครับ
อ๋อพี่สำเริง
า
ครับ
ท่าน
ทันที่พระองค์ท่านเสด็จ
ครับ
ใช่
พระราชดำเนิน
ค่ะ
ขออนุญาตนะฮะท่านผู้ชมฮะคือโรคเรื้อน
ท่านทำอยู่ช่วง
ณปัจจุบันเนี่ย คนรุ่นใหม่ผมว่าไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จักแล้วแหละไม่เห็นแล้ว
คือ
ครับ
ค่ะ
จริงๆโรคเรื้อนหายขาดไปแล้วค่ะ
โรคเรื้อนเป็นยังไง อ๋อไม่มีในประเทศไทยแล้วเนาะ
ค่ะแต่
ค่ะ
ถูกไหม
ว่าที่มีที่เห็นนะคะเป็นความพิการที่ได้รับผลกระทบจากโรคเรื้อน
มันคืออะไร
ซึ่งมันคืนไม่ได้เพราะตอนเราเป็นโรคเรื้อนเนี่ย
อืม
อืม
ที่เป็นโรคเรื้อนผู้ป่วยเนี่ย โรคเนี่ยมันจะกินตามร่างกายกินกล้ามเนื้อเราทำให้เราเกิดความพิการซึ่งอันเนี้ยมันจะกลับคืนไม่ได้ แต่ว่าเชื้อโรคหรืออะไรไม่มีแล้วในหลวงท่านรักษาโรคเรื้อนหายจากประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเพราะนั้นอย่างพ่อก็เคย
ครับ
ค่ะ
เป็นผู้ป่วยโรคเรื้อนเหมือนกัน
ครับครับ
ค่ะ
ถูกไหมแล้วก็ได้รับการรักษา
อืม
ครับ
ค่ะ
จากโรงพยาบาลที่พระองค์ท่านเสด็จ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทรงก่อตั้งขึ้น
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะโรคเรื้อนก็คือมันจะกินมือทำให้
อืม
ครับเหมือน
กินกล้ามเนื้อทุกกล้ามเนื้อใช่
อ๋อกินกล้าม
ทุกอย่างครับทุก
ค่ะ
กิน
อย่าง
ทรมานมาก
อ๋อกินกระดูกกิน
ทรมานครับ
ใช่
อะไรกินหมดเลย
ครับครับ
ค่ะใช่
แล้วสุดเราก็จะเกิดความพิการขึ้นส่วน
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ใหญ่จะเป็นที่มือหรือเปล่าฮะถูกไหมหรือ
ครับเป็นที่
ส่วนใหญ่จะเป็นตามมือขา
ว่ามือขาหมด
ตาม ตามกล้ามเนื้อที่เราต้องใช้งานนะคะ
อ๋อ โอเคอันนี้เรา
ค่ะ
เดี๋ยวเรา
รู้จักแล้ว
มาคุยเรื่องชมรมกันหน่อย
อืมใช่
ค่ะ
คืออยากจะรู้ว่าชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยทำอะไรบ้างคะ
ก็ ตอนนั้นตั้งแต่เริ่มแรกเลยมาก็หลายปีแล้วนะครับทางชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยพ่อของเราโดยท่านประเทืองไซเอียของเราแล้วก็ภรรยาซึ่งเป็นผู้ที่เสียสละทุกอย่าง
อืม ครับ
ก็ไปช่วยเหลือสังคม เกี่ยวกับน้ำท่วมมั่ง
อืม
เกิดอัคคีภัยบ้าง
ครับ
แล้วก็มาอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางชมรมของเราเนี่ย ได้ลุยเต็มที่เลยช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือพี่น้องชาว ประชาชนทุกภาคส่วนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด
อืมๆ
พวกผมก็เอายาไปช่วยโดยมีท่านประธานชมรมของเรา
ครับ อืม
ที่ เป็นผู้ที่สนับสนุนแล้วก็เป็นผู้ที่เสียสละ ทุกอย่าง
ครับคือทั้งหมดนี้ทำด้วยใจ
ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าขออนุญาตนะครับคือแต่ละท่านเนี่ย ที่อยู่ในชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยพ่อเนี่ยก็คืออยู่ในพื้นที่
ครับ
อยู่ในละแวกของสถาบันราชประชาสมาสัยถูกไหม
ครับครับอยู่ในนั้นเลยครับ
อยู่ในหมู่บ้านอยู่อะไรด้วยกัน
ใช่ อยู่ในนั้นเลย
คือเป็นชุมชนที่อยู่ในรั้วของสถาบันราชประชาสมาสัยเป็น
ครับ
อ๋อ
ชุมชนที่สถาบันราชประชาสมาสัย ดูแลแต่ตอนนี้เราเข้าไปเป็นชุมชนของที่ได้รับการดูแลจากเทศบาลเพิ่มเติมขึ้นมาในการดูแลประชาชนค่ะ
เออ แล้วทีนี้หัวเรื่องที่จัดตั้งเป็นชมรมขึ้นมาคืออยากจะตอบแทน
ค่ะ
พระองค์
พระคุณพระองค์ใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือที่เราจัดตั้งชมรมกันขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าพวกเราเนี่ยได้รับการช่วยเหลือมาแล้ว
เออ
เราเล็งแล้วเราก็รู้ถึงความลำบากของคนที่เดือดร้อนเราจึงมีใจคิดว่าเมื่อมีคนลำบากก็ต้องมีคนช่วยเหลือเราจึงตั้งโดยคุณประเทืองเนี่ย
อืม ครับ
ตั้งเป็นชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยพ่อเราดำเนินการในการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนผู้ป่วยติดเตียงที่ยากจนเราก็มีการเอานำแพมเพิร์สไปให้ใช้ในการชีวิตประจำวันและปัจจุบันเนี้ยเราดำเนินการมาถึงตอนนี้เรารับส่ง
เออ อืมๆๆ อืมๆ
ผู้เสียชีวิตตามโรงพยาบาลที่ไม่มีใครไปรับที่ญาติรับไม่ได้แล้วญาติไม่มีเงินที่จะมาจัดงานศพทางเราจะมีทั้งโลงศพให้รับส่งให้เสร็จและถ้าไม่มีญาติจริงๆเราก็จะจัดการศพให้ค่ะ
โอ้ ครับ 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 โอ้โฮ จะมี
ค่ะ
จัดงานรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่9ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงครับพี่
ก็คือวันที่13เนี่ยเราจะมีการรำลึกถึงพระองค์ท่านเพราะว่าเป็นวันที่เราสูญเสียพระองค์ท่านไป
อืม ครับ
ซึ่งพวกเรา จิตใจของพวกเราเนี่ยได้รับความกระทบกระเทือนหนึ่ง ท่านเสียไปแล้วเนี่ยเราจึงคิดว่าเราจะทำสิ่งไหนเพื่อที่ตอบแทนพระองค์ท่าน
อืม อืม
และให้ทุกคนยังคิดถึงพระองค์ท่านอยู่ตลอดไปค่ะเราจึงได้ตั้งจัดงานนี้ขึ้นมา
อ๋อ ครับ
เป็นปีที่9แล้วค่ะปีนี้เป็นปีที่ 9ตามที่ท่านพระองค์ท่านเสียชีวิตซึ่งอันนี้ทางเราเนี่ย
อ๋อๆๆครับ
จะ มีสโลแกนของพวกเราว่า เพราะพระองค์ท่านมาหาพวกเราเราจึงมีสโลแกนว่าเพราะมีวันนั้นเราถึงมีวันนี้ค่ะ
อืม อืมเหลืออีก20วิ
ค่ะ ค่ะ
พี่ครับผมถามนิดหนึ่งคือการช่วยเหลือคนแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้กำลังทรัพย์นะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแต่ว่าพี่ๆก็ไม่ใช่แบบนักธุรกิจใหญ่โตทำธุรกิจอะไรอันนี้คือเราก็แบบเป็นประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาคประชาชนคนหนึ่งอะ
ค่ะ
แล้วเราบริหารจัดการยังไงเรื่องของกำลังทรัพย์เวลาเอาไปช่วยกันอย่างเงี้ยครับ
ก็คือในสมาชิกชมรมเรานะคะ
อืม
ทั้งผู้ป่วยโรคเรื้อนที่อยู่ใน เนี่ยมีจิตจะช่วยเหลือเวลาเรามีกิจกรรมอะไรทุกคนจะร่วมกันสละทรัพย์มาเป็นส่วนกลางเพื่อให้เรามากระจายกันทำงาน
โอ้ โอเค โอ้ขาย
ค่ะโดยการเป็นมีผู้นำเนี่ยค่ะ
มีเงินลงเงินมีแรงลงแรง
ใช่ค่ะมีแรงลงแรงค่ะ
ช่วยกัน
ค่ะ
นะฮะโอ้โหทำด้วยใจจริงๆชื่นชมมากๆนะฮะวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
13 วันจันทร์นี้ที่ไหนนะฮะ
13 ตุลาค่ะ ที่สถาบันราชประชาสมาสัยค่ะอยู่ริมแม่น้ำอยู่ในเขตสถาบัน
ครับ
อยู่ตำบลบางยะแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ฝั่งปู่เจ้า
ค่ะ
ใช่ไหม
จะเรียกว่าท่าน้ำปู่เจ้าฝั่งปู่เจ้าค่ะ
โอเคเริ่มกี่โมงฮะพิธี
จะเริ่มพิธีที่ 18 นาฬิกา
โอเค
ค่ะ
เย็นวันจันทร์นะฮะไปร่วมกันระลึกถึงพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
9 กันได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบพระคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ